ถ้าคุณแน่จริง เลือกตั้ง ทำไมคุณไม่ใครทำให้คุณชนะ
ทำไมคุณไม่ใครทำให้คุณชนะ
เพราะความรู้สึกของประชาชนในแผ่นดินนี้
ความรู้สึกของประชาชนในแผ่นดินนี้
เขาเกลียดคุณมากกว่าคนที่รักคุณเข้าใจแล้วหรือยัง
เขา คุณมากกว่า คนที่รักคุณเข้าใจแล้วหรือยัง
วันนี้เข้าใจว่าเล่นงานรัฐบาลยิ่งลักษณ์
วันนี้เข้าใจว่าเล่นงานรัฐบาล
แล้วตัวเองจะได้รับความนิยม
แล้วตัวเองจะ
ไม่มีทางกับพี่น้องเดียวละ
ความนิยม ไม่มีทางครับพี่น้องที่เรา
แต่สิ่งที่เราไหวหวั่น
แต่สิ่งที่เราไหวหวั่น
จากกลไกรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ
จากกลไกรัฐธรรมนูญปีห้า
ที่หลายคนกำลังนั่งฝันหวาน
ที่หลายคนกำลังนั่งฝันหวาน
ที่จะยึดอำนาจรัฐนี้
ที่จะยึดอำนาจ
โดยที่ไม่คำนึงถึงหัวใจของประชาชน
โดยที่ไม่คำนึงถึงหัวใจของประชาชน
ผมจึงขอส่งเสียงบอกไปยังพี่น้องว่า
ผมจึงขอส่งเสียงบอกไปยังพี่น้องว่า
ตั้งแต่คืนนี้เป็นไป
ตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไป
คนเสื้อแดง ที่มอบภารกิจกันว่า
คนเสื้อแดง ที่มอบภารกิจว่า
จงอยู่ในฐานที่มั่น
จงอยู่
อย่างสงบ
ฐานที่มั่น
ตาไม่กระพริบ
อย่างสงบ
ขอเปลี่ยนคำสั่งใหม่
ตาม
ว่าไม่ต้องอยู่นิ่ง ซักเสื้อแดงให้พร้อมไว้หลายชุด
ซักเสื้อแดงให้พร้อมไว้หลายชุด
เตรียมพร้อมกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง
เตรียมพร้อมกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ให้เตรียมเสบียงการทุกประการ
เตรียมเสบียง
เราอาจจะต้องมีการต่อสู้กันอีกครั้งหนึ่งพี่น้องที่เราทั้งหลาย
ทุกประการ เราอาจ สู้กันอีกครั้งหนึ่งพี่น้องที่เราทั้งหลาย
ถามหัวใจพี่น้องที่นี่
ถามหัวใจพี่น้อง
เราพร้อมกันไหมพี่น้อง
เราพร้อมกันไหมนะ
หนึ่งเดือนพร้อมไหมพี่น้อง
หนึ่งเดือนพร้อมไหม
สองเดือนพร้อมไหมพี่น้อง
สองเดือน
ปีหนึ่งพร้อมไหมพี่น้อง
ปีหนึ่ง
เราจะสู้จนกว่าบ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยใช่ไหมพี่น้อง
ใช่ไหมพี่น้อง
เราจะสู้จนกว่าบ้านเมือง
เรา
จะมีความยุติธรรมใช่ไหมพี่น้อง
มีความยุติธรรมใช่ไหมพี่น้อง
ไม่สำเร็จ ในรุ่นเรา คนรุ่นต่อไปจะรับภารกิจต่อเราแต่รู้เพียงว่าถ้าชนะได้ในรุ่นของเราต้องจบในรุ่นของเราพี่น้องเลย
ในรุ่นของเราพี่น้องเลย